ผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีโครงการนะครับที่อยากปลูกบ้านขายสร้างบ้านขายนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะก็สามารถตอบโจทย์ได้ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Kingdom Supatkorn นะครับเป็นช่องที่รวบรวมที่ดินแปลงสวยๆนะครับทั่วประเทศไทยนะครับไว้ให้ทุกท่านได้เลือกชมนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับตำบลบางแม่นางนะครับอำเภอบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเขาบอกว่านะครับในซอยเนี่ยครับซอยบางไทรตรงนี้นะครับมีที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับอยากพาทุกท่านนะครับลองไปเยี่ยมชมดูเดี๋ยวยังไงนะครับที่ดินแปลงนี้สวยไม่สวยยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจากปากซอยตรงถนนนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับน่าจะประมาณสัก 20-30 เมตรนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับถนนตรงนี้นะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้างประมาณ 6 เมตรของเรานะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับก็คือ766 ตารางวานะครับตรงนี้นะครับของเราเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เนื้อที่นะครับ เริ่มจากเสาตรงนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ย ที่สวยมากเลยนะฮะเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยตรงข้ามตรงนี้นะครับส่วนมากนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับเป็นชุมชนนะครับฝั่งด้านหลังของที่ของเรานะครับก็จะเป็นหมู่บ้านเสรณีถัดออกไปอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านพฤกษานะครับละแวกนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่านะครับเป็นเขตชุมชนแล้วก็ใกล้แหล่งความเจริญนะครับส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะนะครับที่ดินของเรานะครับเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับรั้วตรงนั้นแหละครับเนื้อที่ทั้งหมดก็คืออย่างที่บอกครับ766 ตารางวาผมให้ดูนะครับพื้นที่ข้างในก่อนดีกว่านะครับบริบทด้านในนะครับเดิมทีนะครับก็คือปลูกผักบุ้งอยู่เนาะนะครับข้างในนะครับรูปทรงตรงนี้นะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็แนวลึกเนี่ยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไงนะครับผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยครับคือมันมีเนื้อที่เท่าไหร่นะครับหน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่แล้วกันเนาะนะครับ จริงๆที่ดินของเรานะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ติดถนนนะครับหน้ากว้างทั้งหมดนะครับก็คือ62 เมตร62 เมตรนะครับก็คือเริ่มจากสังกะสีตรงนั้นนะครับก็คือเดินมาเรื่อยๆครับตามแนวถนนเลยนะครับก็คือ62 เมตร62 เมตรเนี่ยครับถึงไหนนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะพาท่านผู้ชมลองเดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่ามันถึงตรงไหนนะครับที่ว่า62 เมตรนะครับของเราเนี่ยคือสะดวกสบายเลยนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้นะครับก็คือถนนของเราเนี่ยก็คือมันตัดผ่านหน้าที่ดินของเราเลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกครับว่าละแวกนี้ครับก็คือเป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะครับส่วนมากก็คือจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะนะครับแล้วก็จะเป็นชุมชนด้านในก็จะเป็นชุมชนนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ62 เมตรนะครับก็น่าจะถึงประมาณแนวคันดินตรงนี้ครับ นี่นะครับ62 เมตรประมาณนี้ครับ62 เมตรนะครับหน้ากว้างพอสมควรเลยครับที่ดินสวยเลยแหละนะครับแนวลึกนะครับก็คือเริ่มจากตรงนี้แหละครับจากขอบถนนตรงนี้นะครับก็คือไปจนถึงชนรั้วของหมู่บ้านเสรณีเนาะนะครับแนวลึกตรงนี้ประมาณ45 เมตรกว้างหน้าถนนก็คือ62 เมตรลองมาดูแล้วกันนะครับว่าสถานที่ใกล้เคียงเนี่ยมันคือใกล้ตรงไหนบ้าง แล้วเรามาดูนะครับว่าสถานที่ใกล้เคียงมันใกล้ตรงไหนบ้าง อย่างที่ผมบอกครับว่ามันใกล้หมู่บ้านจัดสรรใกล้โรงเรียนสากลศึกษาบางบัวทอง 1.7 กิโลเมตร วัดลาดปลาดุกประมาณ 1.8 กิโลเมตร แล้วก็ใกล้อนามัยวัดลาดปลาดุกประมาณ 1.9 กิโลเมตร ตลาดบางใหญ่ประมาณ 6.9 กิโลเมตร เซ็นทรัลเวสเกตประมาณ 7.4 กิโลเมตร อันนี้ก็คือสถานที่ใกล้เคียงนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะรออยู่เนาะนะครับว่าเขาขายเท่าไหร่ ราคาทั้งแปลงนะครับก็คือ ตารางวาละ นี่คือต่อตารางวา ข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คืออยู่ใกล้ถนนเลียบคลองบางไทรประมาณสัก 20 เมตร 30 เมตรได้ แล้วก็ใกล้ถนนวัดลาดปลาดุกประมาณ 280 เมตร ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือรูปทรงแปลงมันสวย นี่คือข้อดีทั้งหมด 3 ข้อ ถามว่าข้อเสียมีไหม ข้อเสียไม่มี คะแนนนะครับ ถ้าเกิดว่าให้คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับผมให้คะแนน 8 คะแนน เพราะรูปแปลงสวยมากแล้วก็ใกล้แหล่งเศรษฐกิจนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการทำอะไรบ้างสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีโครงการนะครับที่อยากปลูกบ้านขายสร้างบ้านขายนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะก็สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะว่ามันได้หน้ากว้างด้วยไงครับแล้วก็มันลึกนะครับสามารถนะครับสร้างเป็นโครงการบ้านจัดสรรได้ทำโกดังก็ได้ทำเป็นพวกอพาร์ตเมนต์แบบนี้ก็ได้
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่นะครับดูคลิปนี้จบนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเราเข้ามานะครับตามช่องทางที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะครับก็ลองกดเข้าไปดูใต้คลิปก็ได้นะครับตรงนั้นน่ะจะมีข้อมูลอยู่นะครับก็จะมี location นะครับก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับให้ท่านผู้ชมลองเข้าไปอ่านดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ